เช้านี้บรรดาพ่อปู่แม่ย่ากับปู่ข้างย่าข้างนั่นล่ะ เขาเจ้าก็ไปเอาบุญเด้ ไปเอาบุญหยังว่าติ ก็ไปเอาบุญบวชค่ะ บวชผู้ใดว่าติ บวชญาติพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ อยู่บ้านหนองกุง ก็สิเป็นหมู่บ้านใกล้ๆ กันนี่ล่ะ บ่ได้ไกลกันหลายดอก พ่อปู่เพิ่นก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้ ก็สิไปทั้งผัวทั้งเมียเด้ แต่ว่าระหว่างไปนี่ก็โทรถามข่าวหลานอยู่ตลอดเวลาเลยหญิง หญิงแห่งตาแม่ย่าฉันนี่ โอ้ย ลาวโทรทุกๆ ชั่วโมงค่ะ ทั้งแม่ย่าทั้งยายค่ะ โทรตลอดเลย อันโทรตลอดบ่ทันได้หญิง แต่ว่าอันตื่นมานึ่งข้าวตี 4 ครึ่งนั่นแหม ฟ้าวโทรมาหยัง พวกฉันยังบ่ทันได้ตื่น โอ้ย <laughs> เอาเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ สูก็คนคิดฮอดหลาน คนเป็นห่วงหลานเนาะแม่ย่าว่า <laughs> และนี่ปู่ผู้เสื้อเหลืองๆ นี่ก็สิเป็นผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านพวกฉันเลยเด้ แล้วก็เป็นปู่ที่ขับรถรับส่งส่งน้องหมิวไปโรงเรียนค่ะ ก็คือว่านั่นล่ะ มีแต่เครือญาติ มีแต่ญาติพี่น้องเนาะ เพิ่นก็พากันมานำกันนั่นนะ แล้วเบิ่งนี่หญิง พวกเธอว่ามื้อนี้แม่ย่าฉันงามบ่ แล้วเบิ่งลาวใส่ชุดไหมเนี่ย เปียงเข้ากันบ่คัก เฮ็ดลอกจอกอยู่ <laughs> ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลของเฮามื้อนี้ บาดนี้เช้านี้แม่นบ่ ทุกคนก็ยังบ่ทันได้ตื่นค่ะ หญิง อันนี้มัน 6 โมงครึ่งแล้วเด้ ยังบ่มีผู้ใดตื่นจักคน <laughs> เอายาย เป็นหยังคือพากันตื่นสวยแท้ มื้อคืนนี่ดินแดนแผงฤทธิ์บ่ ดินแดนไห้อีกแล้วแม่นบ่ บ่ได้นอนแม่นบ่ บ่แม่นค่ะ หญิงเอ้ย อยากสิบอกว่ามื้อคืนหลานชายพวกเธอบ่ตื่นจักเทื่อเลย ตื่นกินนมแค่เทื่อเดียวค่ะ แล้วก็หลับยาวหลับต่อนี่นะ แล้วก็ไข้ก็บ่มีเลยค่ะ คุณพยาบาลก็เที่ยวมาวัดไข้ตลอด ไม่มีไข้ทั้งคืนเลยจ้า โอ้ย โล่งอกบักคัก ก็มื้อนี้มื้อที่ 4 แล้วเนาะสู บ่เซาไข้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ กลับบ้านได้แล้วครับ กลับบ้านได้แล้วลูก <laughs> ตื่นขึ้นมามื้อนี้แม่นบ่ กะเทิงหาวแน่บ่หาวแน่ดอกหญิง เพราะว่าหยังติ เพิ่นก็เมื่อยยาเพลียยานั่นนะ แต่ว่าบัดยามมีเอื้อยหยอกพ่อหยอกจั่งซี้ก็ร้อนหัวอยู่เด้ หัวได้แป๊บหนึ่งค่ะ เพิ่นก็นิ่งคือเก่า แล้วสักพักแม่นบ่ เวลาช่วงสายๆ ฉันก็สิอุ่นข้าวให้กินเด้ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ดินแดนบ่กินข้าวโรงพยาบาลค่ะ ก็ต้องเอาข้าวมาแต่บ้าน สต็อกข้าวนั่นล่ะมาอุ่นให้กิน คุณพ่อเพิ่นก็บ่ไว้วางใจ เพิ่นก็เที่ยววัดไข้ลูกทุกๆ 20 นาทีนั่นล่ะหญิง วัดอยู่นั่นล่ะ <laughs> จนเครื่องวัดสิรวนฉันว่าน่ะ แต่ว่ากินข้าวเช้ามื้อนี้เด้อหญิง เด็กชายพลวัตเป็นหยังคือกินข้าวบ่หลาย เป็นหยังคือกินข้าวบ่เบิด ปกติน่ะลูกชายฉันนี่ ว้าย เบิดถ้วยก็ยังไห้ค่ะ บ่อิ่ม พอถ้าเพิ่นกินข้าวแล้วก็อาบน้ำให้ค่ะ ก็นอน มาถึงข้าวเช้าของพ่อของแม่บัดนี้ก็สิมีข้าวต้มโรงพยาบาล แล้วก็เหลือนี่ล่ะนี่ ซุปเห็ดตะไคร้ตั้งแต่มื้อคืน ส่วนน้องหมิวก็กินสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็เหลือขนมจีนน้ำยาที่น้องนัดซื้อมาให้แต่มื้อวานนั่นล่ะ ฉันก็ใส่ตู้เย็นไว้นั่นนะ แล้วก็ผัดไทยที่เหลือมื้อวานค่ะ เอามาอุ่นกิน นี่ล่ะ ข้าวเช้ามื้อนี้ก็สิพากันกินส่ำนี่แหละ แต่ว่าเป็นหยังคือมีแต่เมนูเส้นแท้ล่ะ <laughs> ก็นั่งกินข้าวอยู่พื้นสามคนพ่อแม่ลูกคือเก่า ส่วนเด็กชายพลวัตก็นอนเฝ้าพ่อกับแม่ค่ะ หญิง แต่ว่าก็คือฉันบอกไปหว่างหั้นนั่นล่ะ เด็กชายพลวัตโตตุ่นเนาะ กินข้าวกินบ่ค่อยได้หลาย แล้วฉันก็จับเบิ่งท้องน่ะ ท้องนางไข่ตั้งแต่มื้อคืน บ่ตดบ่เอี่ยมเลยเด้ แล้วก็ท้องแบบว่า อุ้ย หน่วยส่ำหน่วยบักโม่พุ้นน่ะ พอตอนป้าหมอประทับใจมาตรวจ ฉันก็เลยเว้าให้ฟังนั่นล่ะว่าน้องมีอาการแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าอาการไข้บ่มีเด้ แต่ว่าน้องเป็นหยังคือบ่ร่าเริง แบบว่าน้องคือจั่งเจ็บท้องนี่ล่ะ เพราะว่าท้องน้องไข่ แล้วฉันก็เลยย้าน ย้านไปทั่วทีปทั่วแดนเด้หญิง ฉันคิดไปทั่วเนาะ ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ ฉันกลัวลำไส้อุดตัน ฉันว่าจั่งซี้ <laughs> แล้วป้าหมอก็เลยบอกว่า โอเค ถ้าคุณแม่ไม่สบายใจเอาน้องไปเอ็กซเรย์ก็ได้ ก็เลยพานางไปเอ็กซเรย์เบิ่งนั่นล่ะ หญิง แค่ไปเอ็กซเรย์ซื่อๆ หลานชายเธอน่ะไห้ในไห้ค่ะ แค่เห็นบรรดาบุรุษพยาบาล เห็นผู้ใดก็ซ่างที่ใส่แมสมันไห้ลัดโลด ก็คือว่านั่นล่ะ เข้าโรงพยาบาลมา 3-4 มื้อ พอเห็นแบบว่าชุดยูนิฟอร์ม ชุดแบบนี้โรงพยาบาลแม่นบ่ นางก็ย้านเนาะ สู ย้านเขาเฮ็ดนาง พอแต่เอ็กซเรย์ออกมา คุณหมอก็มาแจ้งผลค่ะ บ่มีอิหยัง บ่มีใดๆ ทั้งสิ้น แต่ว่ามีแค่ลมในกระเพาะในท้องจั่งซี้นะ เป็นหยังคือท้องอืด เป็นหยังคือมีลมในกระเพาะหลายแม่นบ่ มันเป็นจากผลพวงที่กินยา กินยาหยุดถ่ายน่ะนะ ก็เพราะว่าเด็กชายโตตุ่นก่อนหน้านี้แม่นบ่ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ นางกินยาฆ่าเชื้อแล้วมันเฮ็ดให้ท้องเสีย ท้องเสียหลายๆ หมอเขาก็เลยให้ยาหยุดถ่าย พอให้ยาหยุดถ่ายแล้วๆ มันก็เป็นผลข้างเคียงอีกค่ะ ไปเฮ็ดให้เกิดกรดในกระเพาะ โอ๊ย จะมันมีแต่แนวเป็นเนาะตุ่นเอ้ย <laughs> แต่ว่าคุณหมอก็ให้ยาลดกรดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มตด เริ่มเรอ เริ่มเอี้ยมออกแล้วเด้ แล้วก็เริ่มขี้แตกออกแล้วค่ะ ณ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหายห่วงแล้ว ไข้ก็ไม่มี อาการต่างๆ ผลข้างเคียงก็หายหมดแล้วค่ะ คุณหมอก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่ว่าก่อนสิเมือก็ต้องมากินข้าวเที่ยงซะก่อน แล้วบาดทีนี้เอฟซีหลายคนก็ได้บอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ยายถ้าเบิ่งเด้อ เข้าโรงพยาบาลรอบนี้โตตุ่นสิได้ครูใหม่ เออ ได้ครูใหม่อีหลี ลูกบ้านใดเคยเป็นบ่ เวลานางไห้ นางไห้แล้วนางกั้น กั้นแล้วบัดนี้เหมือนคนแบบว่าหยุดหายใจไปชั่วขณะจั่งซี้แหม แล้วสักพักพอเฮาจับนอนหงาย นางก็ขึ้นกลับมาหายใจอีกจั่งซี้แหม แล้วบาดทีนี้ฉันก็ถามคุณหมอว่ามันน่าตกใจบ่ เป็นหยังน้องคือกั้นแบบนี้ น้องเป็นตลอดเลยเด้หญิง คุณหมอบอกว่ามันบ่เป็นอันตรายดอกแม่ เพราะว่ามันเป็นภาวะของเด็กน้อย แบบว่าทุกคนก็เกิดขึ้นได้ เวลาเขาไห้แล้วเขากั้น เขาก็สิหยุดหายใจแค่ 1 นาที เนี่ย เห็นบ่ ครูใหม่อีหลี <laughs> หลังจากนั้นแม่นบ่ เฮ็ดนั่นโน่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ หญิงเอ้ย นี่มาอยู่ 3-4 มื้อ ว่าแม่นมาอยู่เป็นเดือน อันของพ่อของแม่นี่บ่ได้มีหลายเด้ สิหลายแน่นั่นน่ะ พุ้นน่ะ ผู้เสื้อเหลืองๆ นั่นน่ะ โตตุ่นนั่นน่ะ โอ้ย สมบัติหลายคัก <laughs> และนี่ครับ กลับมาร่าเริงแล้วครับ ผมก็ขอบคุณพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ เอฟซีทุกคนเด้อครับ ที่เป็นห่วงผม ส่งกำลังใจมาให้ผม ตอนนี้ผมหายดีแล้วครับ ไปครับ กลับบ้านเรากันครับ